ข้อนี้ก็ยังใช้หลักเดิมนะครับเหมือนกับข้อ 1 ข้อ 2 นะครับ ถ้าเราไล่พิธากอรัส ไล่สมการพิธากอรัส จากสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ นะเราก็จะได้สมการว่า a กำลังสองบวก b กำลังสอง เท่ากับ200กำลังสอง นะ ก็ ให้เป็นสมการที่1นะครับ เสร็จแล้วก็ไปไล่เรื่องพื้นที่ของมันครับ นะ จากเรื่องพื้นที่ของมันนะครับก็เป็นเศษ1ส่วน2คูณ a คูณ b จะไปเท่ากับ1ส่วน2นะ ฝั่งนี้เนี่ยคือมอง a กับ b เป็นฐานกับสูง แต่ทางฝั่งนี้เนี่ย เราจะมองว่า200เป็นฐาน ความสูงมันก็เลยต้องเป็นเส้นนี้ ขอตั้งชื่อจุดหน่อย ให้ตัวนี้ชื่อจุด P นะครับ เส้นสูงต้องลากจากจุดยอดไปตั้งฉากกับแนวของฐาน นะ ให้ตรงนี้ชื่อจุด T แล้วตรงนี้ตั้งฉาก นะ ทำมุมฉาก200จะเป็นฐาน PT จะเป็นสูง ซึ่ง PT มันก็จะยาวเท่ากับ ML นะ PT มันเท่ากับ ML เท่ากับ96นะ งั้นใช้สมบัติการตัดออกตัด1ส่วน2ออกไป ก็จะได้ A คูณ B เท่ากับ200คูณด้วย96นะ A คูณ B ก็19200นะครับ ให้หาอย่างแรก ถ้าจะสร้างตัวนี้ จะเห็นว่าเราจะต้องมี a ลบ b นะเราต้องมี a ลบ b ด้วย งั้นเราสร้าง a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองขึ้นมาก่อน a กำลังสองลบ 2ab บวก b กำลังสอง ก็เป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองแล้วลบด้วย 2ab a กำลังสองบวก b กำลังสองก็แทนที่ด้วย200กำลังสอง200กำลังสองก็ 40,000 2ab ก็2คูณ19200 38,400 อันนี้ก็จะเหลืออยู่ 1,600 นะ อย่างนี้แสดงว่า a ลบ b นะ a อาจจะมากกว่า b หรือ a อาจจะน้อยกว่า b ก็ได้ เพราะฉะนั้น ก็เลยเป็นรากที่2ครับ รากที่2ของ 1,600 ก็เท่ากับบวกลบ40เอาละเรามี a ลบ b แล้วเราพร้อมจะสร้างเทอมนี้ละ สร้าง absolute a กำลัง 2b ลบ ab กำลัง2ดึงตัวร่วม ab ออก ก็จะเป็น ab คูณกับ a ลบ b นะครับ สิ่งที่อยู่ใน absolute นะครับ ab ก็แทนที่ด้วย 19200 a ลบ b ก็แทนที่ด้วย บวกลบ40 768 768000นะเมื่อคิดค่าสัมบูรณ์ก็เลยออกมาเป็น 768,000 ต่อไปเราจะสร้าง1ส่วน a บวก1ส่วน b อีกนะครับ อันนี้หาคอรนอครับ ตัวส่วนร่วมกันก็จะเป็น a คูณ b a ขยายเป็น ab ขยายขึ้นมา b เท่า1ตัวนี้ขยาย b เท่าก็ได้ b b ขยายเป็น ab ขยายขึ้นมา a เท่า1ตัวนี้ขยาย a เท่าก็ได้ a งั้นมันก็มีค่าเท่ากับ a บวก b ส่วน ab ก็ปรากฏว่าลืมยังไม่ได้สร้าง a บวก b งั้นย้อนกลับไปสร้าง a บวก b กันก่อน ขอสร้าง a บวก b ไว้ตรงนี้นะครับ เตรียม a บวก b โดยสร้าง a บวก b ทั้งหมดกำลังสองก่อน นะ a บวก b ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสอง ก็เป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองแล้วก็บวกด้วย 2ab นะครับ a กำลังสองบวก b กำลังสองก็แทนที่ด้วย200กำลังสอง บวกด้วย 2ab ก็2คูณด้วย19200 40,000บวกด้วย 38,400 78,400นะ เพราะฉะนั้น a บวก b a เป็นความยาว b เป็นความยาว นะ งั้น a เป็นบวก b เป็นบวกเอา a กับ b ซึ่งเป็นค่าบวกมาบวกกัน นะก็ต้องได้ค่าบวกอย่างเดียวดังนั้นตรงนี้จึงไม่ได้ใช้เป็นรากที่2แต่ใช้เป็นกลนที่2นะ ก็เริ่มนึกแล้ว784นี่ อะไรบ้าง7คูณ112คูณด้วย100แล้วนั่งนึกต่อไปอีกเอ้ย112มัน7คูณ16112มัน7คูณ16 16 7ได้112แล้วก็คูณด้วย100งั้นตอนที่มันถอดรูทครับ7ซ้ำกัน2ตัวก็ออกมาเป็น7รูท16ได้4รูท100ได้10งั้นตรงนี้ก็เลยได้280งั้นตรงนี้พร้อมจะแทนค่าแล้วนะครับ ก็เลยเป็น280ส่วนด้วย a คูณ b เราได้19200ตัดทอน แม่4ตัดได้7แม่4ตัด480 7ส่วน480